นี่พ่อใหญ่อึงนะครับกำลังเตรียมเบ็ดนะครับเพื่อจะไปใส่เพื่อเพื่อกระไดป้ามาปิ่งใส่กับข้าวสากกับมืออื่นนี่ นี่นะครับข้าวสากของไดป้าตัวใหญ่ได้มาใส่ห่อข้าวใหญ่นะครับ นี่นะครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาครับเอามาใส่ข้าวสากนะครับ ไปใส่เบ็ดมานะครับนี่ โอ้ นี่นี่คือปลาจะใส่ห่อข้าวสากปีนี้นะครับนี่ยังตัวไม่ใหญ่
ปลาขาวปลาขาวหน่อยปลาขาวห้น้า
โอ ตัวนี้ปลาตรงเนาะ
เออปลาสะอาด
โอ้ปลามั่นตัวนี้ปลามันปลามันโอ้ตัวนี้ใส่ตรงนะครับใครมีตรงใหญ่ก็จะใส่แบบนี้นะครับบ้านยายดำนะครับนี่ เป็นประจำของทุกปีนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับ จะมีการห่อข้าวต้มขนมนะครับเพื่อจะไป ทำบุญนะครับบุญข้าวสากนะครับ นี่เฟืองกับแม่นะครับกำลังห่อข้าวต้มนะครับข้าวต้ม ปีนี้เป็นข้าวต้มกึ่ง กึ่งข้าวต้มผัดนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทีเดียวนะครับ ปกติก็จะทำข้าวต้มโบราณนะแต่ว่าเฟื่องฟ้าวันนี้
อยากใส่
อยากใส่นะครับเป็นสูตรอะไรนะสูตรมะคลุกมะพร้าวใส่ข้าวนี่บ่
มะพร้าว อืมมะพร้าว
ใส่น้ำตาลหน่อยใส่เกลือ
มะพร้าว
อ๋อคลุก
หน่อย
เกลือ
คลุกใส่แต่ไม่ได้ผัดเนาะ
ไม่ได้ผัด
อืมห่อก็ยังสอนกันอยู่นะครับย่ากับสะใภ้นะครับ
ห่อแต่ละปีก็
ห่อแต่ละปีมีเทคนิคใหม่ๆมาเรื่อยนะครับการห่อนะครับเดี๋ยวก็สูตรนั้นสูตรนี้นะครับแบบ อันนี้ข้าวต้มตามใจชอบใช่ไหม
อืม
ตามใจที่เราอยากทำนะครับใส่กากมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลโรยนะครับคลุกกับข้าวข้าวสารนี่แหละครับ
อืม
ใส่เกลือ
นี่ โอ้ใส่เกลือด้วยนะครับ
นิดหนึ่ง
สูตรเดมอนนี่ครับ
ข้าวต้มประยุกต์
หลายบ้านเขาก็ทำกันนะครับทั้งหมู่บ้านนะครับวันนี้ผมขับรถมาจากโพธิสุวรรณเมื่อกี้นี้เอ่อมีแต่ตัดใบตองกล้วยนะครับตากไว้หน้าบ้านเลยนะครับ เจ็ดกิโลที่ผมผ่านเมื่อกี้นี่คึกคักกันมากเลยนะครับบุญข้าวสากปีนี้นะครับไม่ใช่แต่ปีนี้นะครับเป็นทุกปีเลยนะครับนี่ กำลังห่อข้าวต้มเดี๋ยวผมจะไปอีกอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับว่าปีนี้เพื่อนบ้านเขาทำอะไรกันห่อข้าวต้มขนมกันเหมือนกันไหมนะครับ อ่านะครับ นี่ ฝีมือแม่กับเฟื่องฟ้านะครับ ใบตองก็ ที่นานั่นนะครับสวนหัวนาแล้วก็กล้วยก็ปลูกเองนะครับนี่ ซื้อแต่ข้าวสารข้าวเหนียวเพราะว่าไม่ได้ทำนาข้าวเหนียวนะครับ หนึ่งแล้วบ่ โอ้ต้มต้มคนได้หมอต้มเฮ็ดข้าวต้มโบราณบ่ ปีนี้ ป้าทำข้าวต้มโบราณนะครับไม่ไม่ได้นึ่งนะครับต้มเลย เอิ้นหยังข้าวต้มดอบ่ โอ้นี่นะครับนี่ แต่ละบ้านก็ทำไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับโอ้ห่อสวยเนาะ ห่องามอยู่ ต้มแบบนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวก็ทำกันทุกบ้านนะครับ เรามาดูบ้านหลังนี้กันนะครับว่า ทำขนมห่อข้าวสากเขาทำอะไรกันนะครับทำขนมแบบไหนนะครับหรือว่าทำข้าวต้มแบบไหนนะครับ
โรงเรียนหอ
โอ
วัน้นี้วันนี้ค่ะลุงพงก่อนวันนี้ค่ะ
โอ้ขิมมณีขาดโรงเรียนเลยบ่นี่
เออ ขาโรงเรียนเลย
โอ้ขาดโรงเรียนได้บุญข้าวสาก
เออ เอาบุญข้าวสาก
อันนี้อันนี้เห็นยังครับนี่
ไอตอนนี้
ห่อข้าวต้ม
กำลังสอนห่อข้าวต้มนี่นี่เฉลียงใบตองกำลังสอนหลาน
โอ้ กำลังสอนหลานนะครับ
เอออันนี้นี่เฉียงเลียงใบตองแบบนี้จับมุมแบบนี้ลูก
อืม
แล้วก็ค่อยๆพับลง
สอนหลานน้อย
วิธีห่อข้าวต้มผัด นี่
อืม
แล้วก็ หักมุมนะ
อื
เอามุมมาแบบนี้
ม อืม
แล้วก็แบบแบบนี้ แล้วก็หันนี่
อืม
เออ หันนี่ แล้วก็จะได้นี่ มุมหักมุมนี่จะได้
นี่ มา โอ้
อ่า
จะได้สวยแบบนี้
จะได้สวยแบบนี้
นี่มาหาครูนะครับครูประถมผมนะครับนี่ก็
เอ ออาครูผสมจ้า
ก็ได้ก็ได้ความรู้ไปเหมือนเดิมนะครับ
นี่ เออ
สอนห่อข้าวต้มนะครับจริงๆสอนหลานนะครับก็บอกบอกท่านผู้ชม
นี่นี่เออนี่สอน เออนี่สอนหลาน
แต่มันก็ได้แบบนี้เหมือนเดิม
นี่ นี่นี่
อืม อ่า
เออ มันจะหักมุม
ได้ <laughs> นี่นะครับ
หักมุมมันจะสวย
โอ้จะสวยจะสวยเนาะ
จ้า มันจะสวย
อ่า
ต้อง
อ่า
เอาไปจองเฉลียง ทางเฉลียงห่อทางเฉลียง
อืม เออทำจะเลี้ยงเนาะนี่
เออ
นี่เป็นห่อข้าวต้ม
นี่นี่มันมันมันก็ลายธรรมชาติ
นะครับครับโอ้อะไรทำมันโอ้มันจะตัดกัน
เออ มันจะตัดกัน
มันจะไม่ตรง
จ้า
โอ้
จ้า
ครับ
บรมครู
โอ้นี่
เคยสอนเด็กประกวดได้ที่หนึ่ง
ครับ นี่อดีตครูครูประถมผมนะครับแต่นี้ก็
จ้าครูประถม
มาถ่ายคลิปก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ
จ้า
แล้วบอกท่านผู้ชมไปด้วยแล้วก็เนี่ยจริงๆก็เจตนาสอนหลานคนนี้นี่
อ้าว จ้าเจตนาสอนหลานคนนี้โรงเรียน
มา มาห่อก็ต้องมาบุญข้าวสาก
เออ เอาบุญข้าวสาก เออ นี่มันก็จะสวยแบบนี้ลุงคมนี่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 
โอ
เอ้อ
สวยสวยครับสวยนี่มันตัดมันตัดนะครับลายลายใบตองมันจะตัด
จ้า มันตัดมุม แต่ลายใบตองจะตัด
เออ
มันจะเห็นเด่นชัด
ครับครับ บ้านหลัง
นี่นี่
โอ้ครับ
อ่า
อ่าบ้านหลังนี้ทำข้าวต้มผัดนะครับนี่ข้าวต้มผัด
อ่าเขาต้องผัดเออ
โอ้ใส่ใบเตยด้วย
ใส่ใบเตยด้วย
นี่นี่ครับกำลังเรียนรู้นะครับ
มีแต่ของธรรมชาติ
ขิมมณีกำลังเรียนรู้ครับครับ
จ้ากำลังเรียนรู้
อืมดีดีดีนะครับ
สอนถ่ายทอดหลาน
มียายคอยสอนนะครับนี่
มาครั้งหนึ่ง
อืมนี่ครับ
อันนี้ อันนี้เขาห่อยังไม่สวย
เออยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
อืมแต่ก็กินได้เนาะพูดพูด
แต่แต่ก็กินได้
พูดว่ารสชาติตรงนี้นะเน้นรสชาติเนาะแต่ไม่ได้มัดตอกเนาะนี่
รสรสชาติ ไม่ได้มาตอก
เออลุยเลย
เออ
มัดไอห่อเลย
เอาไอ้ไอ้ไอ้ ลุงคมชิมดู กลมกล่อม
อืมโอ้ให้ชิมเลย
เนี่ยชิมชิมได้
อืมอืมขอบคุณครับขอบคุณครับอืม
กลมกล่อมกลมกล่อมรสชาติกลมกล่อม
อืม
มันนัว
โอ้
สุดยอด
มันเนาะ
มันใส่มะพร้าวสามลูก
อืม
มันย่องเลย
โอ้มันมันมัน
หกเลยบอกหกหกลูก
หอมใบเตย
หอมใบเตย
หอม
เอาธรรมชาติเลย
โอ้บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดานะครับนี่
อ่า
เรียกว่าเป็นข้าวต้มร่วมใจ
เออร่วมใจ
มีทั้งหลานมีทั้งยายนะครับ เออ
สอนสอนหลาน
เออ
เออห่อห่อแบบไหนก็
ครับ
ห่อที่ที่จะไปวัดก็
ครับครับ
ของยาย
อืมสวยงามสวยงามครับโอ้สวยงามสวยงาม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ตัวนี้ข้าวต้มยังนี่ข้าวต้มโบราณบ่ เฮ็ดตัวนี้บ่เฮ็ดบ่หลายเนาะ
ร้ายเจอก็บอกว่านั่นนะ
โอ้หลายเติบอยู่โอ้ข้าวยังนี่ข้าวดอกดูบ่หรือข้าว
อืม
ข้าวเหนียวเนาะนี่
อืม
โอ้คือมันแดงๆกันสิ
เขาไปเขาเราก็ดูเขาว่า
โอ้ข้าวดอกดูนะครับนี่นี่คุณยายนะครับทำคนเดียวนะครับ อีก อีกอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับ นี่ห่อ โอ้ข้าวต้มข้าวต้มโบราณนะครับนี่เดี๋ยวรอการต้มนะครับนี่ อืม เราเดินมาแต่บ้านแต่ละหลังนะครับ จะเห็น ร่องรอยของใบตองนะครับ เพื่อจะเตรียมห่อข้าวต้มนะครับ นี่ห่อข้าวต้มขนมนะครับนี่ โอ้มีทุกที่เลยนะครับนี่ ใบตองนะครับ นี่บ้านอีกหลังนะครับ อันนี้ก็ ข้าวต้มนะครับข้าวต้มเหมือนกันนะครับนี่ ข้าวต้มผัดบ่นี่
อันนี้ก็ต้มผัด
โอ้นี่ข้าวต้มผัดนะครับนี่
ต้มลาวเสร็จแล้วแต่เช้า
โอ้ซ้ำสองแบบเลยบ่
ทำสองอย่างเลย
โอ้นะครับนี่ บ้านชมพู่นะครับนี่นักร้องอันดับหนึ่งของตำบลเลยนะครับโรงเรียนนะครับเพิ่งไปประกวดมานะครับ นี่ครับห่อข้าวต้มนะครับนี่ คุณยายกำลังห่อ นี่นะครับ นี่ข้าวต้มผัดนะครับข้าวต้มโบราณนี่เสร็จไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ โอ้แต่ละบ้านแต่ละหลังนี่เตรียมตัวเตรียมใจกันไปทำบุญพรุ่งนี้นะครับ บุญข้าวสาก ครับเมื่อกี้ก็ไปมาสองสามบ้านนะครับ ก็เห็นถึง ความตั้งใจนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้ ทำข้าวสากนะครับ หรือว่าห่อข้าวใหญ่นะครับ ไปไหว้นะครับ ไปวัดเพื่อจะ เอาข้าวสากนั้นมา ไว้ตามไร่ตามนานะครับ เพื่อจะเรียกว่าให้พ่อให้แม่หรือว่าให้ สัมภเวสีนะครับมากินนะครับ ก็ปีละครั้งนะครับคล้ายๆประเพณีถ้าเป็นคนจีนก็จะเป็นแบบตรุษจีนนะครับไหว้ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นอีสานเหนือก็จะเป็นข้าวประดับดินนะครับ ถ้าเป็นแถวขุขันธ์ก็จะเป็นแซนโดนตานะครับ ถ้าเป็นแถวบ้านผมก็จะเป็นบุญข้าวสากแบบนี้นะครับ เรียกว่า ทำบุญให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับนะครับ เป็นงานใหญ่สำหรับในหมู่บ้านที่นี่นะครับ หลายพื้นที่นะครับที่ยังมีความเชื่อแล้วก็ประเพณีแบบนี้ก็จะ ฝังรากลึกนะครับทำกันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่นะครับใน ในวิถีนะครับในความเชื่อของประเพณีของอีสานนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
พี่น้องเอ๋ยหมุนเวียนมาถึงแล้วเดือนสิบเพ่งบุญข้าวสากเหตุบุญฝากหาพี่น้องเฮานั้นผู้เพิ่นตายบ่ว่าน้องและอายพ่อแม่ผู้ตายไปให้มาเอาของท่านส่งไปในวันนี้สิบสี่สิบห้าเพ่งเดือนสิบหีดของเดิมโบราณสี่ประเพณีตั้งแต่เก่าเฮ็ดแต่พอเฮ็ดแต่แม่จนมาหอดสู่มือบ่มีให้เสียมสลาย ชาวอีสานน้องอ้ายได้จัดแจงเตรียมงานมีข้าวปลาอาหารสู่แนวนอเอาไว้พ่อแต่มาถึงมือก็นำไปให้ถือปอง ไปฝากพี่ตอนน้องผู้เคยได้เจ้าหักแพงสิบหาคำฟ้า แจ้งลงวัดไปทำบุญใจกุศลเป็นทานตักบาตรกันตอนเช้า ถึงอาหารถึงข้าวถวายทานให้หลวงพ่อพ่อแต่เสร็จปี